คีดูนั่นสิ ตัวมันควันออกมาเพียบเลยอะเฮ้ยคีไฟลุกแล้วเฮ้ยนายออกมาดีกว่านะเฮ้ยไฟลุกโอ้โห
Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm
นี่คุณเห็นลูกเราหรือเปล่า โยเซฟหายไปไหนก็ไม่รู้นี่คุณเห็นลูกของเราไหมฮะนี่คุณอย่ามัวแต่นั่งอ่านหนังสือสิลูกเราหายไปหลายชั่วโมงแล้วนะนี่มาช่วยกันตามหาลูกก่อนดีไหมโยเซฟ โยเซฟลูกโยเซฟอยู่ไหนเนี่ยโยเซฟ เดี๋ยวมันก็กลับมานะคนไม่ต้องไปตามหามันหรอกมันชอบไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนน่ะโยเซฟ โยเซฟ ทำไมถึงไม่กลับมาบ้านล่ะลูกโยเซฟลูกไปไหนเนี่ยตอนนี้มันก็มืดแล้วลูกก็น่าจะเลิกเรียนแล้วนี่โยเซฟ โยเซฟลูกไปไหนของเขานะแม่ครับแม่ผมมาแล้วแม่ไม่รู้ว่าผมโดนตัวอะไรกัดมาเนี่ยดูดิแม่ครับแม่ช่วยดูตรงคอผมหน่อยดิเนี่ยไม่รู้ว่าโดนอะไรกัดมาแม่ดูหน่อยดิเอ๊ะนี่มันรอยอะไรล่ะเนี่ยนี่ลูกลูกไปโดนอะไรมาทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะก็ผมไม่รู้เนี่ยผมเลยถามแม่อะโอ๊ยเจ็บชะมัดเลยอะโอ๊ยไปแล้วก่อนนะแม่ผมไปอาบน้ำก่อนนะอ้าวแล้วไม่บอกแม่หน่อยเหรอว่าทำไมถึงกลับบ้านดึกนะโยเซฟอ๋อเจ็บตรงคอชะมัดเลยเนี่ยเอ้ยอาบน้ำดีกว่าโยเซฟทำไมแกถึงกลับบ้านดึกฮะไปไหนมา บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฉันจะเกเรใหญ่แล้วนะอ๋ออะไรเหรอครับพ่อผมไปเรียนแต่ว่าผมก็ไปเล่นกับเพื่อนมาตอนนี้อย่าเพิ่งถามกันได้ไหมอ่ะผมขอไปอาบน้ำก่อนเจ็บตรงคอด้วยอ่ะไปก่อนนะพ่ออย่าเพิ่งถามนะกันไปละไอ้ลูกคนนี้ทำไมมันถึงเกเรแล้วก็ดื้อแบบนี้นะหนังสือก็ไม่ยอมเรียนอ่ะโอ้ยทำไมเจ็บตรงคอแบบนี้เนี่ยไอ้ฉันไปโดนอะไรกัดมาไอ้ หรือว่าจะเป็นคนนั้นคนที่ฉันไปเจออยู่ตรงหน้าโรงเรียนแล้วทำไมผู้ชายคนนั้นต้องมากัดตรงคอเราด้วยอ่ะ หรือว่าเขาเป็นคนบ้าเนี่ยสงสัยว่าเราไปเจอคนบ้าแน่ๆเลยเนี่ยไอ้เจ็บคอชะมัดไอ้จะเช้าแล้วต้องไปโรงเรียนแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ไปพ่อก็ด่าอีกไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ เหมือนฉันเห็นว่าเอ๊ะผิวของฉันทำไมผิวของฉันมันถึงขาวซีดแบบนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ดิปกติสีผิวฉันมันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่แล้วทำไมสีผิวของฉันมันถึงขาวซีดแบบนี้ล่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไปบอกแม่ดีกว่าแม่ครับแม่ครับแม่ แม่ครับแม่แม่ดูสีผิวผมนี่ครับมันขาวซีดแบบนี้แม่ฮะ โยเซฟ นั่นลูกไปทำอะไรมาทำไมผิวถึงเป็นแบบนั้นเอ๊ะเมื่อวานตอนเย็นผิวลูกยังไม่เป็นแบบนี้เลยนี่ปัญหาแกนี่เยอะจริงๆเลยนะ ตกลงว่าวันนี้จะไปเรียนหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะ นี่สีผิวแกเป็นอะไรฮะ เอาอะไรมาทาตัวอีกล่ะ นี่คุณใจเย็น อย่าไปดุลูกแบบนั้น คุณดูสิ ลูกเราอยู่ดีก็สีผิว ซีดขาวเป็นแบบนี้เลย คุณยังคิดว่าลูกเราเอาอะไรมาทาตัวอีกเหรอฮะ ก็จะไปรู้เหรอ มันชอบเล่นพิเรนนี่ นี่โยเซฟ แกไปเรียนเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ไปล้างตัวด้วย เฮ้ย เล่นอะไรพิเรนจริงเลยเสียเวลาอ่านหนังสือฉันจริงๆ ไปล้างตัวนี้ ไป พ่อไม่เคยที่จะสงสารผม แล้วก็มองผมในแง่ดีเลย ครอบครัวเนี้ยมันไม่เคยรักผม ไม่เคยเลย เอ้ย ไม่เคยจะรักผมเลย โยเซฟ โยเซฟลูก โยเซฟ เอ้ย ถ้าเกิดแกทำตัวดีๆ ฉันก็จะรักแกอยู่หรอก แต่นี่อะไรเนี่ย กว่าจะไปเรียนได้ กว่าจะกลับบ้าน เป็นเด็กเป็นเล็ก ทำตัวเกเรดีนัก พ่อกับแม่ของฉันไม่เคยที่จะรักฉันจริงหรอก ฉันเป็นลูกแท้ๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าเก็บฉันมาเลี้ยง ทำไมอยู่ดีเราก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมา เฮ้ยทำไมฉันรู้สึกว่าฉันหิวอะ แต่เหมือนไม่ได้หิวข้าวเลย เหมือนหิวเลือด ทำไมฉันหิวเลือดล่ะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ แกคนที่อยู่หน้าโรงเรียนฉัน เอ้ย แกตามตัวฉันมาเหรอ ตอนนี้แกกำลังจะได้กลายเป็นแวมไพร์หรือว่าผีดูดเลือดแล้วนะ ฉันสงสารแก เพราะว่าฉันมองดูครอบครัวแก และฉันสงสารแกมากๆเลย ที่ต้องกลายเป็นเด็กที่พ่อแม่ไม่รัก ฉันให้โอกาสแกได้เป็นผีดูดเลือด ก็เพราะว่าฉันสงสารแกยังไงล่ะ ถ้าเกิดแกหิวเลือดแล้วก็ไปหาเลือดกินซะนะ แต่ว่าใกล้ๆตัวแก ก็มีแต่ ครอบครัวของแก เพราะฉะนั้นจะเป็นเลือดใครไม่ได้ นอกจาก <laughs> ฉันขอตัวลาไปก่อนแหละ แกเดี๋ยวเดี๋ยวแก เอ้ย อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้เป็นผีแวมไพร์เหรอ แต่มันก็เหมือนอยู่นะ มันมีผ้าคลุมเหมือนแวมไพร์เลยอะในโลกนี้มีผีแวมไพร์จริงเหรอเนี่ย แล้วทำไมมันต้องเลือกฉันด้วยอะทำไมมันต้องให้ฉันเป็นผีแวมไพร์เหมือนมันด้วย ก็เพราะว่าฉันต้องการเพิ่มประชากรแวมไพร์ยังไงล่ะ ฉันอยากให้มีแวมไพร์เยอะๆ โยเซฟกลับมาหาแม่เธอ โยเซฟ นี่ลูกหายไปหลายวันแล้วนะ โยเซฟ นี่คุณ ลูกเราไม่กลับมาเลยอะเพราะคุณนั่นแหละทำไมต้องไปดุลูกขนาดนั้นด้วย เขาหนีออกจากบ้านไปขนาดนี้ แล้วคุณไม่คิดจะตามหาเลยหรือไงฮะเดี๋ยวมันก็กลับมานะ มันไปไหนได้ไม่ไกลหรอก มันเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆ มันจะไปไหนได้ไกลล่ะ เดี๋ยวมันก็หิว มันก็กลับมา แต่เนี่ยมันหลายวันแล้วนะ ที่ลูกเราไม่กลับมา เพราะคุณนั่นแหละ พ่อครับแม่ครับ ผมกลับมาแล้ว โยเซฟลูกเดี๋ยว เดี๋ยวนะโยเซฟ นี่ลูกเข้ามาทางไหนอะ เมื่อกี้แม่เข้ามาตรงประตูหน้าบ้าน แล้วโยเซฟเข้ามาตรงไหน มาแต่เมื่อไหร่อะแต่ก็ช่างเถอะโยเซฟเป็นไงบ้างลูกหิวข้าวหรือเปล่าฉันบอกแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมา เด็กแบบมันน่ะหิวข้าวก็กลับมาบ้านอยู่ดีใช่ตอนเนี้ยผมจะบอกว่าผมหิว หิวจริงๆ หิวแบบที่พ่อบอกเลยแหละผมจะต้องมาหาอะไรกินที่บ้านหลังนี้สักหน่อย <laughs> อันนี้แกทำไมเนี่ยอ้าวโยเซฟโยเซฟลูกทำอะไรอะ ฉันได้ทำการดูดเลือดพ่อกับแม่ จนเขาทั้งสองนั้นสลบไป ตอนแรกฉันคิดว่าเขาทั้งสองจะฟื้นขึ้นมา แบบฉันผ่านไปเป็นอาทิตย์พ่อของฉันก็ไม่ฟื้น แม่ของฉันก็ไม่ฟื้นเหมือนกัน ฉันก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ฉันได้แต่คิดในใจว่า ฉันไม่น่าลงมือไปแบบนั้นเลยและฉันก็เพิ่งได้มารู้ทีหลังว่าที่มันเป็นแบบนั้น เพราะว่าฉันเป็นแวมไพร์ร่างเด็ก พลังของฉัน ก็เลยไม่เพียงพอ เวลาฉันไปดูดเลือดใคร คนคนนั้นก็จะไม่ฟื้นอ๋อนี่แก มีความหลังกับพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวแกแบบนี้นี่เองสินะแกถึงไม่ชอบ ให้พวกฉันพูดถึงครอบครัวของแกชีวิตความหลังของแกมันน่าเศร้าจริงๆนะ แต่ว่าแก ก็ไม่ควรมาทำแบบนี้กับใครทำไมล่ะทำไมฉันจะทำไม่ได้ฮะ ทำไมฉันถึงทำไม่ได้ ก็ในเมื่ออะไร นี่แกต้องการอะไรกันแน่ หรือว่าที่แกให้นิวมาอยู่ด้วย ก็เพราะว่าแกเหงา แล้วแกก็โดดเดี่ยวอ๋อฉันรู้แล้วแหละว่าแก ไม่ได้ดูดเลือดคนเพราะว่าแกหิวเลือดอย่างเดียวหรอกนะ แต่ว่าแกเหงา เหงามากๆเลยแหละแล้วแกต้องการให้คนบนโลกนี้เป็นแวมไพร์แบบแกก็เพราะว่าแกเหงาไงล่ะหยุดนะหยุดนี่ นี่ฉันอุตส่าห์เล่าเรื่องของฉันให้แกฟัง แล้วแก ยังจะมาพูดแบบนี้กับฉันอีกเหรอที่แกเล่าให้ฉันฟัง เพราะว่าต้องการให้ฉันเห็นใจแกอย่างนั้นเหรอ ขอโทษด้วยนะ ฉันเป็นแม่มด ฉันไม่มีความเห็นใจกับพวกแวมไพร์แบบแกหรอกได้ถ้าเกิดแกอยากลองดี <laughs> ฉันนึกว่าแกจะยอมจากไปโดยง่ายๆถ้าเกิดฉันเล่าเรื่องของฉันให้แกฟังแต่เปล่าเลย แกไม่สงสารจริงๆด้วยฉันไม่โง่หรอกนะแค่แกเล่าเรื่องครอบครัวแกให้ฉันฟัง ฉันก็รู้แล้วแหละว่าแกต้องการความสงสารจากพวกฉัน แล้วก็ให้พวกฉันปล่อยแกไปแกก็ฉลาดดีนี่ใช่ ฉันไม่อยากเปลืองแรงต่อสู้กับพวกแก แต่ว่าแกก็ไม่เห็นใจฉัน เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องมาสู้กันซะแล้วสินะ สู้น่ะ สู้แน่ก็เพราะว่าพวกฉันจะมาเอาชีวิตแกไงล่ะ ฮะ อะไรกัน นี่จะเล่นกันถึงตายเลยเหรอ ทำไมล่ะฮะ ก็เพราะว่าถ้าเกิดแกไม่ตาย นิวก็จะไม่หายจากการเป็นแวมไพร์ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้น ฉันก็ต้องกำจัดแกให้แกตาย ฮะ อะไรนะ <laughs> นี่เธอเชื่อตำราในหนังสือเหรอ ว่ากำจัดฉัน แล้วนิวจะหายจากการเป็นแวมไพร์ <laughs> นี่เธอเชื่อในหนังสือเหรอ นี่คิริ คิริอย่าไปฟังมัน เธอต้องกำจัดมันนะ เชื่อฉัน ถ้าเกิดเธอกำจัดมัน นิวก็จะหายจากการเป็นแวมไพร์ โอ้โห นี่แก วาร์ปด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ แกเองสินะไอ้คีที่ไปค้นหาตำรา ว่าถ้าเกิดกำจัดฉันเนี่ย นิวจะหายกลายเป็นแวมไพร์ฮะแกเชื่อตำราอย่างนั้นเหรอ คีริโอกาสนี้แหละ มันหันหลังให้เธออยู่ เธอปล่อยพลังใส่มันเลยเร็วๆสิคีรี โอเค ได้ ยังไงซะ ฉันก็เชื่อว่าในหนังสือ มันเขียนไว้แบบนั้นจริงๆเอ้ยอ้า เออ เออเออ <laughs> นี่ทำไมแกยังถือหัวเราะอยู่ได้ หัวเราะอะไรนักหนาฮะ มันตลกหรือไงอะ <laughs> มันไม่ตลกหรอก <coughs> แต่ว่า <laughs> พลังของแกนี่มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว เวลาแกปล่อยพลังออกมาทีนึงอย่าก็มดกัด มดกัดอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าถ้าเกิดใช้พลังของฉัน แล้วก็พลังของคีรี คนใดคนหนึ่ง จะไม่สามารถทำอะไรมันได้ เพราะฉะนั้นฉันต้องรวมพลังกับคีรี ถึงจะกำจัดมันได้ ก็ <coughs> เมื่อกี้ถือซะว่ามดกัดฉันแล้วกันนะ <laughs> เอาแหละ เธอพร้อมที่จะรับพลังจากฉันไปหรือยังล่ะ ฮะ แม่มดสาว นี่พลังของฉัน ก็ยังทำอะไรแกไม่ได้เลยเหรอ แถมแกบอกว่าพลังของฉัน เหมือนมดกัดไปอีก จะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ ฉันให้โอกาสพวกแกหนีไปซะ ก่อนที่ฉันจะปล่อยพลังใส่พวกแก คีรี คีรี อะไรคีว่าไง เอางี้นะ เราเนี่ยก็ทำทีเป็นว่า เราจะยอมไป แล้วพอมันเผลอเนี่ย เราก็ปล่อยพลังพร้อมกัน ใส่ไปที่ตัวมัน โอเคไหม นี่นายจะบอกว่า เราต้องร่วมมือกัน โดยที่ปล่อยพลังพร้อมกัน อย่างนั้นเหรอ มันถึงจะ ใช่ เราต้องปล่อยพลังพร้อมกัน แล้วก็ใส่ไปที่ตัวมัน อ้าวทำไมเงียบกันล่ะฮะ นี่ ฉันถามว่าพวกแกจะยอมไหม โอเค พวกเรายอมก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉัน กับคีจะกลับกันแล้ว <laughs> แสดงว่ากลัวพลังของฉันกันสินะ ไปเถอะคี ลุกขึ้นเถอะ ไป เรากลับบ้านกันดีกว่า ฉันว่าเราสู้กับมันไม่ได้หรอก กลับกันเถอะ โอเค กลับกันดีกว่า เอ้ยพวกแกนี่ยอมง่ายเหลือเกินนะ แล้วก็อยากเสนอหน้ามาอีกล่ะ เข้าใจไหมฮะ คีรี พร้อมหรือเปล่าอ๋อโอเค พร้อม เออ คีแล้วไงต่อดีล่ะเนี่ย ฉันจะพามันไปไว้กลางแดด คีถ้าเกิดเอาไอ้แวมไพร์นี่มาไว้กลางแดด มันจะตายงั้นเหรอ ฮะ ใช่ เพราะว่าแวมไพร์มันแพ้แสงแดด แล้วตอนนี้ฉันว่าตัวมันเนี่ยก็ไม่ได้กินเลือดมาสักพักแล้ว ยังไงซะ มันก็ต้องแพ้แสงแดดอยู่ดี แล้วนายล่ะคี นายไม่แพ้แสงแดดเหรอ นายก็เป็นแวมไพร์นี่ ฉันเพิ่งกินเลือดมาน่ะ ฉันก็เลยไม่ได้แพ้แสงแดด ตอนนี้ภูมิต้านทานฉันโอเคอยู่ แต่ว่ามันน่ะสิ ฉันว่ามันไม่ได้กินเลือดมาสักพักแล้วไงล่ะ ตอนนี้ร่างกายมันต้องอ่อนแอ <coughs> อะไรเนี่ย นี่ฉันมาอยู่ไหน ทำไมมันร้อนขนาดนี้ ฉันโดนพลังของพวกแกสองคน รวมกัน ฉันถึงต้องกลายเป็นแบบนี้งั้นเหรอ แกนี่มันเป็น พ่อมดที่ฉลาดจริงๆนะ <laughs> ฉันยอมเลย ฉันไม่น่าให้พ่อมดแบบแก เป็นแวมไพร์แบบฉันเลย เสียเกียรติแวมไพร์ชะมัด <laughs> ถึงว่าพ่อมดไม่ถูกกับแวมไพร์ แล้วแวมไพร์ก็ไม่ถูกกับพ่อมด แบบนี้นี่เองสินะ นี่แกจะตายแล้วเนี่ย อย่าพูดมากได้ไหม ฉันว่าตอนนี้ร่างกายของแกเนี่ย มันเริ่มจะไหม้แล้วแหละ ดูสิ ตัวของแกมีควันขึ้นมาสักขนาดนี้ฮะ อ๋อ นี่ จริงด้วยอะ นี่ควันลอยออกมาจากไอ้ตัวแวมไพร์ตัวนี้ ฝากบอกนิวด้วยแล้วกัน ก่อนที่ฉันจะตาย บอกว่า ฉันดีใจ ที่เห็นนิวเป็นแวมไพร์เหมือนฉัน ยังจะมีหน้ามาฝากบอกนิวแบบนี้อีกเหรอฮะ แต่ตายไปซะแกคีดูนั่นสิ ตัวมันควันออกมาเพียบเลยอะเฮ้ยคีไฟลุกแล้ว เฮ้ยนายออกมาดีกว่านะ เฮ้ยไฟลุก โอ้โห ขนาดนี้เหรอเนี่ย เฮ้ย ที่ตัวมันกำลังจะไหม้จริงด้วยอะ คี นายดูนั่นสิ ทำไมตัวมันเผาเร็วจังเลยล่ะ ตอนนี้ตัวมันกลายเหลือแต่โครงกระดูกแล้วอะเฮ้ย นั่นดิ ทำไมตัวมันถึง เผาไหม้เร็วจังเลยอะ หรือเป็นเพราะมันเป็นแวมไพร์พอโดนแดดนิดนึง ก็เลยไหม้ไวอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่คิรี มันเล่าเรื่องให้เธอฟังอะเธอรู้หรือเปล่าว่าไอ้แวมไพร์ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรอะโยเซฟ แวมไพร์ตัวนี้ มันชื่อว่าโยเซฟ เออใช่สิ นิวล่ะ นิวไหนเนี่ย นิว เฮ้ย ตอนนี้เธอหายเป็นแวมไพร์ยังอะนิว โอ้ทำไมพวกนั้นไปนานจังอะแบบเนี้ยจะเป็นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าฉันจะเข้าไปช่วยดี นิว นิว เฮ้ย นิว นี่นิว เธออยู่นี่เหรอ นิว เป็นไงบ้าง นี่ เฮ้ย เดี๋ยว เธอหายหรือยังอะอะไรเหรอคีหายจากอะไรเหรอ เธอหายจากการเป็นแวมไพร์หรือยัง นี่ ฉันสามารถกำจัดไอ้แวมไพร์ตัวนั้นได้แล้วนะ นี่ ฉันน่ะกำจัดมันได้แล้วนะ มันตายแล้ว ฮะ นี่นายกำจัดมันได้แล้วเหรอ ใช่ แต่ว่าตอนเนี้ยตัวเธอยังขาวซีดอยู่เลยอะนั่นสิ หรือว่าที่ในหนังสือเขียน มันจะไม่เป็นความจริงอะโห นี่อย่าบอกนะว่า นี่คือซากของไอ้แวมไพร์ตัวนั้นน่ะ ใช่ พวกฉันน่ะ ไม่ได้จุดไฟเผามันหรอกนะ มันโดนแสงแดดเผาเองอะแต่ฉันก็งงนะว่าทำไมเธอถึงไม่หายจากการเป็นแวมไพร์แล้วเนี่ย อ้าว อะไรกัน นิวไม่หายเหรอ อ้าว แบบนี้ เราก็ ทำการกำจัดมันฟรีแล้วสิเนี่ย คิรี เธอพอรู้ไหมอะว่าจะทำยังไงดีอะว่าเจ้าเมืองจะช่วยได้หรือเปล่าอะไม่รู้เหมือนกันอะว่าเจ้าเมืองจะช่วยหรือเปล่า เราต้อง ไปเมืองเวทมนต์ กันดีกว่าไหม แล้วก็ พานิวไปด้วย ฮะ พาฉันไปที่เมืองเวทมนต์ด้วยนี่นะ เดี๋ยวเจ้าเมือง ก็ได้ทำโทษหรอก ไม่เป็นไร ฉัน จะบอกเจ้าเมืองเอง ว่าฉันเป็นคนพาพวกนายเข้ามาในเมือง ฉันยินดีรับผิดชอบ นี่นิว เอาไงดี เธอจะไปเมืองเวทมนต์กับฉันไหม ฉันจะบอกว่าฉันก็ไม่อยากไปนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันทำให้ฉันหายจากการเป็นแวมไพร์ ก็ต้องลองเสี่ยงดูนะคีเอาล่ะทุกคนจะบอกว่านี่เป็นตอนจบแล้วนะคะของผีแวมไพร์สุดหล่อจอมโหดนั่นเองนะ สุดท้ายแล้วผีแวมไพร์ของเรานะ ก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าโดนแสงแดดเผาไหม้จนร่างไม่เหลือเลยทีเดียว แต่ว่าเมื่อผีแวมไพร์ตายไปแล้ว นิวนะคะก็ยังไม่หายจากการเป็นแวมไพร์เลย หรือว่าในหนังสือที่คีกับลูลี่ไปเจอมา มันจะหลอกเอาซะได้ ในตอนหน้ามาลุ้นกันใหม่นะคะกับซีรีส์เรื่องใหม่ แล้วก็มาลุ้นกันต่อนะคะว่าคีแล้วก็นิวเนี่ยจะหายจากการเป็นแวมไพร์หรือไม่นะทุกคน เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนจบแล้ว ในตอนหน้าเรามาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องอะไร เกี่ยวกับใคร แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง มารับชมกันต่อในตอนหน้ากันเลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะกลับไปที่เมืองเวทมนต์ ฉันขอเอาโครงกระดูกนี้กลับไปได้ไหมเนี่ย จะได้เอาไปตั้งโชว์ในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ไปบอกกับทุกคนในเมืองเวทมนต์ว่า ฉันสามารถกำจัดผีแวมไพร์ได้ <laughs> เอาโครงกระดูกนี้กลับด้วยดีกว่า
Losing my mind. Is everybody in the world blind?